สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้ผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเพิ่มในส่วนของยอดไลค์โพสต์อิโมจินะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะผมอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ KM Social ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างก็สแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะคลิกเข้าไปได้เลยนะผม กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะผม เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่ออยู่ในส่วนของหน้าเพจดูคำสั่งซื้อไว้ไปดูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะผมแล้วก็เลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของเพิ่มไลค์โพสต์อิโมจิตรงนี้ได้เลยนะคลิกเข้าไปได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมอยากได้เป็นอิโมจิไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นอิโมจิรักแล้วกันนะครับ อันในส่วนของลิงก์เอาไปเพิ่มไปคัดลอกลิงก์โพสต์ที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจิได้เลยนะ เป็นโพสต์นี้นะผมตอนนี้ยังไม่มียอดไลค์โพสต์หรือว่ายอดอะไรเลยนะผมกดปุ่มแชร์ตรงนี้นะผมจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ กดวางลิงก์ได้เลยนะผม ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100ไลค์อิโมจิละกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดไลค์โพสต์อิโมจิของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะผมระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนด้วยแล้วครับผมในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะเป็นบอกในส่วนของออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเราซ้ายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางเป็นรายละเอียดต่างๆนะด้านล่างตรงนี้ก็เป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินเนาะจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet หรือว่า Crypto Currency นะครับยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็น TrueMoney Wallet ละกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะผม ขึ้นคิวขออภัยเอาขึ้นหน้าอย่างนี้นะผมใส่เบอร์โทรนะผมแล้วก็กดรับรหัส OTP นะผมจะได้ในส่วนของรหัส OTP ส่งมาที่มือถือนะครับแล้วก็กรอกได้เลยนะกดยืนยันชำระเงินด้วยนะผมหลังจากยืนยันเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆเราก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดส่งตัวไปได้เลย หรือเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมหรือว่าไอคอนไลน์ขวาบนนี้นะผมคลิกเข้าไปนะผมจะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ อันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะ จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะถึง 5% กันเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะครับซีรีส์หนังจีนนะผมกันเพื่อนใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ 500 บาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมก็มีซีรีส์เพื่อนเลือกมากถึง 400 เรื่องกันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของ Facebook เพิ่มในส่วนของไลค์โพสต์อิโมจิน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วขอเช็คดูก่อนนะกด refresh ดูเลยนะ เรียบร้อยนะผมไลค์โพสต์อิโมจิก็เพิ่มขึ้นมาตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ขึ้นครบตามจำนวนที่เราสั่งไปเลยนะก็เหมือนจะแถมให้เราอีกนิดหน่อยด้วยนะผมก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ KM-SOCIAL นะผม เว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram แล้วก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ